สวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อ
สบายดีมาด้วยกินข้าวน้ำกันทุกคนมื้อนี้ท่านได้แกงไอปูให้อยากกินหรอ
แกงหน่อไม้ส้มตุ๊กตาเอามา
ไม่เห็นไม่เห็น แกงหน่อไม้ส้มนะคะ ใส่หมูนะคะวันนี้พากันกินข้าวน้ำกันสองคนนะคะกินแบบง่ายๆชิวๆชิวๆไม่เป็นไรทางหลังไม่เป็นไร
อุ้ย ถึงลัง เออเออ
เอฟ ซี เข้าใจว่าพวกเราใช้ชีวิตยังไง
<laughs> ชีวิตเด็กหอ
อ่ะ
เออแบบนี้ก็ได้อยู่
ซักผมอาบน้ำแล้วเด้อแต่ว่าไอ้ปูพอได้อาบน้ำ
โอ้ <laughs> อาบล้างตุ๊กตาตลอดแด้
แม่ไอ้ปูเป็นคนหนึ่งที่อาบน้ำหลังน้องตุ๊กตาตลอดเลย
อาบน้ำนานเด้
ช่วงนี้เขาเริ่มสอบเริ่มสอบกลางภาคแล้ว เนาะ
แมนเรียนไปสอบไปละสองวิชา
ออกสอบสามบอเขาสอบไปแล้วหนึ่งวิชา แต่ไม่มีสอบอีกอันนี้แค่สอบเก็บคะแนน
อืมอืม
อาทิเอ่อมือ อาทิตย์หน้าก็สอบ
อันนี้มันเป็นสอบมันเป็นสอบว่าเก็บคะแนน เก็บคะแนนอะไรนะถ้าทำสอบไปทางอะไรเองสิมันก็ตัวนี้มันก็ซอยได้
อืม เนี่ย เป็นการสอบเก็บคะแนนมาให้ค่ะนะ
อืม
อืม
อันนี้น้องไม่ส้มตุ๊กตาเอามาเด้อ
มัน มันผมร่วง
อืม
ผมร่น มื้อนี้โทรหาแม่อยู่แล้วมื้อนี้ทุกคน แม่จมมาเริ่มฮอนละ
เออไหนๆก็เริ่มฮ้อนซ้ำยามสงกรานต์เนาะ
อืม
ความฮ้อนมาให้เบา
แม่จมมาฮอนแล้วก็ ฝนตกวันเนี้ย
คือยามสงกรานต์นี่
ไม่ยังทางบ้านเราคือฝนตกดูเห็นเนาะ
อ๋อนี่ยามฝนเด้
อืม
กรีดยางบ่ได้ว่าฝนตก
บ่อยากเฮาใส่น้ำใส่อัน
อืม
หมวกให้มัน
นี่มันยามฝนเด้ ก็ต้องฝนตกอยู่แล้วแต่ใหญ่มากเด้ฝนตกแต่อากาศเย็นดี
อืม แม่ มักน้ำฝนแห้งมาตรงนั้นนะ
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก
อืม อีหยังเกาะซื้อว่าอย่างเราเลย
อันนี้น้ำพริก ลองบ่
มากินเลยเหรอยังไม่เคยกินอยู่แซ่บปะ
เออ โอ้โหก็น้ำพริกน้ำพริกนรกยังในเซเว่นอ่ะแซ่บ
อืม
กินกับไข่ต้มอะค่ะ แล้วก็น้ำพริกนรกเยอะเยอะ
อืม ลืมน้
น้ำขโมยมีบ่ในสองฟิต
ำอืม มีหอใส่อยู่
มันสิแข็งเด้
หอใส่อยู่ พอดีเลยค่ะ น้าไม่ปวดแบบนี้
ไปหนังไพ่บ่ฟัง
ไปด้วยเอา
ไพ่มากกะดึกไพ่มากกะดิ้ง
อันนี้ เราไปกินน้ำซิ่ง
อืม
บางคนเนี่ยบ่มากินน้ำซิ่งบางคนมากินน้ำซิ่งจริงเขามากินน้ำซิ่ง
อืมมามา กินได้
มันมากินมันเลย มันเริ่มแข็งเอาใส่ช่องฟิต คิดฮอดบ้านน่ะ แต่วีซ่าซุนี้เฮากลับบ้านแบบบ่ได้เสียค่ารักษาเด้
บ่
อืม นโยบายมาใหม่ นโยบายว่ากลับบ้านแบบบ่ต้องเสียค่ารักษาวีซ่า
คนมาเฮ็ดวีซ่าหลายหลาย
อืมเมื่อเต็งสิไปช่วยงานเพิ่นอยู่ น้องเต็งสิไปช่วยงานแบบเพิ่นมาขอ การเฮ็ดการเดินเรื่องวีซ่าหั่นแหละไปช่วยงานเพิ่น เพราะว่า คนหลายก็เลยบ่มีคนอยู่ช่วยงานเต็งสิไปช่วยงาน
คนเมียนมาเฮ็ดมาเฮ็ด ขนาดห้าสิบสอบแล้วยังมีคนมาหลายอยู่เนาะ
อืม
เรียนมาเรียนสองเขาเรียนมาสองเดือนยังมีคนมาเฮ็ดวีซ่าทุกวันทุกวัน
มันสู้สิได้แน่แหละมันหลายคน
แม่นแต่คนก็มาหลายอีหลีเลยปีนี้
อืม
ดีแต่เฮาเขามาปีที่แล้ว จริงคันคนหลายแบบนี้มันก็มันก็ยากเด้เฮ็ดวีซ่ามันก็ต้อง
ปีที่แล้วคนบ่หลายเท่านี้แหละ
มันก็ต้องท่าอีกท่าท่าท่าไปอีก ระดับวีซ่า บ่มีเน็ตเนาะเน็ตบ่ดี
อืม
ถ้าซั่นหาได้ไลฟ์สดนะ เน็ตอะไรก็บ่ดีคือกันเป็นหยังบ่รู้
เนี่ยบ่ค่อยดีบ่ค่อยไลฟ์สดเลย ถ้าเน็ตดีอะไลฟ์สดตลอดอยู่
ขนาดเปิดเพลงฟัง YouTube ยังกระตุก
อืมเปิดเพลงฟังก็กระตุกกระตาก เวลากินอาหารบ้านๆอาหารอีสานอีสานนี่นะบอกได้เลยว่า โคตรอิ่ม อาหารหยังก็กินบ่อิ่มเท่าอาหารบ้านเราเนาะไอ้ปูเนาะ
แม่น อาหารไทยถ้ามากินได้บ่ก็กินได้ มันก็บ่คือบ้านเรา
อืม ครับ
มันเป็นหน่อไม้ส้มใหม่เนาะแซ่บ
อืม บ่ส่งเพิ่นเพิ่นแบบบ่ทันได้เฮ็ดโดนนะ
แม่นมันเป็นหน่อไม้ส้มใหม่มันก็แซ่บมันเป็นหน่อไม้ใหม่นะ
อืม
กินคือหลายอันเหรอ เห็นก็เห็นคลิปได้หลาย
มาคุยคิดถึงอะไรเนาะ
อืม
อ๋อ
คลิป TikTok แล้วไง แบบบางคนก็บอกว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
อิหยัง
นายอันไงแต่เขามา
บ่รู้
คิดเบิ่ง
อืม มีหลายคนถามว่า น้องตุ๊กกับไอ้ปูเรียนอีกจักปีจั่งสิจบ สองปีกว่าเนาะ
อืมสองปีกว่าเขาจบประมาณปีสองพันยี่สิบเจ็ด แม่นบ่ นี่ก็ปีสองพันยี่สิบสี่อีกบ่กี่เดือนก็สองพันยี่สิบห้าเลย
เอาห้าเอาหก
เขาจบประมาณปีสองพันยี่สิบเจ็ดถูกแล้ว
ไปสมัครสอบเจ็ดเหรอ
อืม มาถ้าจบนะ มาหาใบปริญญาเด้อ
เด้อ เอฟ ซี เด้อ
<laughs> ในอีกสองปีบอกไว้ก่อน
บอกไว้ก่อนแต่หับไปปริญญา มาหับแต่ได้ทุกคนได้
ในอีกสองปีบอกไปก่อนอยาก เอฟ ซี บอกมา
ให้ เอฟ ซี เก็บเงินไปซื้อดอกไม้ให้
อืม พวกมาอะไร
ให้ เอฟ ซี เก็บเงินซื้อของมาใหม่ให้เด้อ ป้อนมือละบาทก็ได้
อย่าให้ลอยหนาเด้อ
ป้อนมือละบาทโอ้ทัวซีฮอตปีก็ได้ได้บาทก็ได้เนาะ
เออ อยาก เอฟ ซี บอกมาในอีกสองปี ของขวัญเลยของขวัญจับสลากคนอื่นเขาได้เงินได้ครับ
เขาได้อย่างกันชื่อ
ได้ไม่จิ้มแขว
แล้วมาจิ้มแพลวเขาหูเรียกว่าจะดัดฟัน
อืม จึงแฉะเด้เนาะ
อืม อาหารมันกินง่ายๆเลย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆอืม
อืมมีหยังก็กินได้ แต่ก่อนถ้าถามแต่ก่อนน่ะกินยากอีนี้ตอนอยู่กับพ่อกับแม่น่ะกินยากเนี่ยแกงมื้ออื้อยังบ่กินนะ สามารถอยู่ในกินได้เบิด
เห็นปะเอาเขากินง่ายอยู่แล้ว
อืม จริงเมื่อก่อนเอ๋ยเป็นคนกินอาหารยากยาก
เลือกกินมาสั้นจ้า
อาหาร เอออาหารที่เอ๋ยกินน่ะมีบ่กี่อย่างเองก็คือเอ๋ยบ่กินหมูเลยกินเนาะ
อืม
ถ้ามากินได้บ่กินได้แต่ว่าโดนๆเธอกินได้
บ่ค่อยมักว่าซั่นจ้า
ส่วนน้อยสิกินพวกเนื้ออะไรกว่าแต่ว่าเนื้อก็โดนๆเธอกินส่วนน้อยหนูสิมากินแบบพวกปลาพวกเห็ดอิหยังสิ ปลาเห็ด พวกเส้นอิหยังสิ มาเนี่ย
ผมบ่แห้งบ่อยากมัก
มาอยู่ไทยเนี่ยมาอยู่ไทยส่วนเราต้องกินกินอาหารไทยบ่เป็นเด้
แม่นบ่
มันมีแต่แบบพวกกะทิอิหยัง
แต่ คนไทยมาเฮ็ดอาหารใส่กะทิคันอาหารไทยแท้ๆนะ
เพราะว่าอาหารลาวมันบ่คันละแกงคือแบบนี้ก็เนาะ
บ่คนใส่กะทิ
อืมมันมีกะทิมันไม่หยัง มันมีทอดอีก
อืม
มันมีพวกทอดหยังอีกอะ
ส่วนหลายบ่มีทอดบ่มีน้ำมันหลาย
แม่น โอเคบัดนี้มาอยู่ได้ประมาณ เดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยก็เริ่มปรับแบบ ถ้าบ่กินก็บ่มีหยังกินเนาะก็เลยเริ่มกินหมูได้เลย มัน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 นะกินหมูบ่ได้แล้วแบบ บ่ค่อยมักนะ เมื่อก่อนกินแบบว่าพวกสามชั้นยังกินแบบก็สิวินหัวพวกกินของหวานของมันบ่ค่อยได้นะ
แบบว่า
บัดนี้เดี๋ยวนี้กินได้เบิด
มักอะอีแซ่บอีกบ่เนี่ย
อืม กินอาหารไทยได้ได้อืม ส่วนให้เบ็ดนั่นกินอาหารไทยบ่ได้อีดีมาให้เบ็ดนะ
อื
แต่ว่าถ้าแกงใส่ใบขะแยงมันสิหอมเนาะ
หอมอืม
อืม
อีตู้บ่หอมผักขะแยง ข้าวแกงแล้วผักขะแยงก็โคตรกินฮอดบ้านกัน
ข้าสิงงได้พอเฮาสองคนกินข้าวกัน
อืม
บ่ได้คบหาหมู่ดอกจ้าบ่มีผักบ่มีหยัง กินง่ายๆอยู่ง่าย
ชิว
ๆเออปลามึงที่เราฝากมาให้ผัดกะเพราก็ได้เด้
ๆเออผักกะเพราน้ำอื่นเนาะ
อืมอืมผัดกะเพราก็ได้ แล้วอยากเฮ็ดจุ่มอิหยังก็ได้
ผักเน่าไว้ให้กินตอนแรกอะมันเหม็น
ยัง
ไม่ได้กินตอนเช้ากินแล้วไปเว้านำเขาเจ้ามันยากเขาเจ้าเหม็นอืม
เออกินตอนแรกมัน หาลูกตาบ่ได้ไปเฮ็ดลูกตากับต้มหน่อไม้ไว้
อืม ยายจะได้ไปช่วยงานนะจ๊ะ แต่มื้อเช้าก็ต้มหั่นอยู่ต้มประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้ว น้องเนาะน้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฟัก
อืม เออ
เดี๋ยวจะออกมาฟัก
ต้มก่อนนอนนึงก็ได้หรือว่าต้มไปเบิดสามหน่อเลยก็ใส่ตู้เย็นไปอืม
ต้มไว้เลยอืม มื้อนึงต้ม
หน่อไม้มันใหญ่ปอกมาแล้วหน่อย
คำอื่นจะตื่นมาแล้วคำทำอื่นจะก็ต้มปลาไว้
ๆอืมมันเป็นหน่อไม้แบบว่ามันเป็นหน่อไม้แบบว่าเปลือกมันได้นะ
อืมเปิดได้ข้างในน้อย
อืม ตอนห้าแกะออกนะมีแต่เปลือกมันบ่มี พวกที่เขาแกะออกมันจะมีแบบบางบางพันมันจะมีหน่อไม้มันจะมีชิ้นหลายๆอันนี้มันมีแต่เปลือกลาย
อืม หน่อยยังบ่เนาะ คันนอกบ้านเฮาจะฮู้จักนอกซอยบ่อืม
อืม
งง
ถ้าสิน่าจะคือกันแต่ว่าเอิ้นต่างกันมั้ง
อืมบ่ซอยมันจะบ่มี
แบบคืออาใหม่เดี๋ยวอามาแกงเอิ้นหน่อไม้สังไพ
คือกันเออคือกัน
อืม
เจ้ามีหน่อไม้ฮู้จักหน่อไม้ซอดหน่อไม้เฮียหน่อไม้ไรบ่
อืมหน่อไม้ไรจักหน่อไม้หน่อไม้เหี้ย
หน่อไม้ลั่นเด้หน่อลั่นเด้
อืม
นี่แสดงบ่มี
หน่อไม้เหี้ยแล้วก็แล้วก็หน่อไม้ไรจักหน่อไม้ไรน่ะแซ่บแล้วก็หน่อไม้เหี้ยน่ะแซ่บ
อืมหน่อไม้เฮียฮู้จัก เอ้าหน่อไม้ซอดก็น่าจะมีคือกัน
หน่อไม้เหี้ยเทิงผู้พูแต่ว่าเคยเคยกินแต่หน่อไม้ไรซื้อกิน
หน่อลั่นนี่ฮู้จักบ่
มันอยู่ไกลแท้แบบเดี๋ยวมันมีแต่หน่อไม้สังไพแล้วก็หน่อไม้ไผ่บาทยังสิ
อืม อ๋อมีแต่พวกนี้บ่
แล้วก็หน่อไม้ปลาอืม
บ้านอยู่เฮามีแต่ทางเฮาเป็นหน่อไม้หน่อไม้ไร
หน่อไม้ไรมีแต่ซื้อกิน
บ่ บัดบานเฮาหาเอา
เนี่ยมันจะอยู่แบบว่าไกลๆมันจะอยู่ไกลบ้านตัวเองอีกนะ
อืม
บ้านเอ๋มันบ่ค่อยมีปลาแล้วแต่ก็มีปลาแต่ก็บ่ค่อยมีปลาหลายนะ
แสดงว่าบ้านเฮาหากินง่ายกว่าเนาะ
แม่นส่วนหลายบ้านเอ๋มีแต่ซื้อพวกปลาพวก บ้านเอ๋ เป็นจังไดวะ อยู่แต่แบบว่าขั้นปลาก็ซื้อกินเพราะว่ามันบ่ได้อยู่ไกลคลองนะมันสิมีบ้านหนึงที่เขาอยู่ไกลคลองคันพวกคลองปลานี่มันก็สิมีบ้านหนึง
อืม อืมอืม
มันก็สิมีบ้านของ
แล้วแต่หมู่บ้านที่ติดนำบ่
ที่มันแบบ อืมมันสิมีแบบบ้านที่มันมีปลาอยู่ก็แบบบ่ได้ในเมืองแห้งแต่ก็บ่ได้บ้านนอกแห้งแต่ก็อยู่เคิ่งๆกลางๆนะ
อืม แต่บ้านส่วนหลายหลักๆหา
แต่หาคือกันแต่ว่ามันบ่มีปลาใหญ่ไงขนาดเราอยากไปหามีแต่แบบ
หา
ไปหาไกลๆมันก็คือเบียดเนาะมันก็ซื้อเออซื้อกินดีกว่านะ
แต่บ้านเฮามันอยู่ภูอยู่ผาเด้มันก็เลยหาง่าย
อืม ผู้ไป แต่มาไปผู้ ไปซื้อกินเขาอยู่ผู้นะ
อืม ไปกินข้าวป้า
ไปดินน้ำแต่ก็เออ
กินข้าวป้าเขา
กล้วยได้หลาย ไปเอาอีกไหม
เอาอยู่บ่
อืม
แต่ถ้าเจะไปเห็นบ้านเขาจะสิบอกว่าป้า
แม่เลยมาผู้
ผู้หาอะไร
เรียนมาธรรมศาสตร์ ผู้ยังไง มากไปดินน้ำไม่พูดแต่กลับมาไปซิวขึ้น
บ้านเขามีน้ำตกตาดไล่นี่
โอ้ยบาดเลยแห่ง
แต่ว่าน่าจะบ่สู้ทางของไอ้ปู่หรอก
อืมบ่สู้ ลาวไต่เนาะ ไม่ไผสู้ได้
แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำตกตาดแบบว่าแบบอยู่น้ำป้าน้ำผูนะแต่แบบว่าบ่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดอก
อ๋อ หู
แต่ว่าตรงๆก็รู้สึกว่าแขวงเขานี่คันจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่จัดแบบพวกน้ำตกตาดมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าเพราะว่าเมืองเขานี้แขวงเขานี้โคตร
นี่เขานับเบิ้ลเบิ้ลแต่ว่านับมันนะ
เนี่ย
บอกเอานับมาเลยแต่ว่าเกิดอยากไปผู้หัวโหลนนะ อยากไปแห่แต่ว่าอยากไปอันนั้นส่วนที่มันมมีเขียวๆอยากไปส่วนที่มันแบบอากาศดีๆเขียวๆอะไรมีหมอก
แท้จริง แท้จริงอยู่ลาวนี่ของเก่าของแก่ก็จัดมาเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้เนาะ
อืม
แล้วก็ อีหยังที่เป็นของสมัยก่อนจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เบิดแบบให้แบบมีข้อมูลเรียนรู้ให้เด็กน้อยสมัยใหม่เรียนรู้ให้คนต่างชาติมาเรียนรู้แล้วก็
แม่น แบบคือเราไปหอพิพิธภัณฑ์อยู่ไทยเนาะ
คือไทยอืมอืมแม่น แล้วก็เพราะว่าอยู่ลาวฮะมันมีของเก่าหลายอย่างแหงแต่ถ้ามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์นี่บอกเลยว่าโคตรหลายเลย แล้วก็ ภูผาป่าไม้เนาะจัดเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
แม่น
สุดยอดอีดี
ผลิตภัณฑ์แบบคืออยู่ไทยเนาะ
สุดๆเลย
หอพิพิธภัณฑ์เนี่ย
อืม
ยำไปน้ำกินไปน้ำบอกว่าลำมาถึงว่ามันมีมารยาทเด้อ
มารยาทมันเป็นเทคนิคของกันนะ
เออ เออใช่ป่ะ
คือ
น้องตุ๊กตากับน้องปูนาไม่มีมารยาทเคี้ยวข้าวไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย ขอโทษด้วยจ้าขออนุญาตด้วยจ้า
เรากินกันสองคนไม่เป็นไรหรอก
อืม
คือน้องเต่งเวลาไปพิพิธภัณฑ์ไทยแมันบ่ น้องเต่งก็ไปเห็น เห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างแล้วน้องเต่งไปแบบอ้าวเขาลืม
มันยัง <laughs> บ่ต้องใส่ดอกสอนกลางนะ
บ่ต้องใส่แล้วแหละ
อืม
แล้วไปเห็นแบบว่าเออ
ไม่ได้อยากไปอืม
อยู่อันนี้อันนี้อยู่ไทยมีอยู่ลาวก็เห็นสินะแต่ว่าเราเขาบ่ได้จัดมาเป็นพิพิธภัณฑ์
ไม่ได้อยากไปอยากจะคิดว่าคันอยู่ลาวเขามีแบบนี้คือสิดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ถ้าเขาจัดแบบนี้
อืม
มันได้แห่งเอ้ของเรานะ
อืมของเก่าหลายหลาย
ให้ชาวต่างต่างเขาไปเที่ยวจังนะ
อืม หลังจากกินผลิตภัณฑ์นี้โคตรดีเลยเด้
เอออีฮะเขาลืมอันนั้น
กบ
โอ้ย
เอามาไหม
แล้ว
มีกบไหมทุกคน
เออนี่
ทำไมถึงสวยกินอะไรกบค่ะ
นี่ข้าวเหนียวน้ำอยู่ เหลือกินเหลือกิน
กบ อันเหลือกิน ก็เพื่อว่าเพิ่นยัดท้องใส่แบบอ้วค่ะอ้วกบ
ว่ากบเออว่ากบ
อืม
เอาไว้เดี๋ยวซะได้กระดาษอะไร
แซ่บหลาย
เฮ้ยเอาเอาไปเอาไปเอาไป กินข้าวบะแซ่บอุ้ย
ปลา
ฉันอันนี้เอาออกมาว่าจะได้เลย
ขนาดบ่แซ่บ
อันนี้ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียวที่เหลือกิน โอ้ ข้าวสีแบบ ตั้งแต่เต้มาเบิ่งข้าวสีงงแฮะ <laughs> อีนี่นั่งเต็มเจมกินอ่ะ คนอยากเขากินข้าวแบบนี้แล้วจ้า แต่ว่า
อืม
ตัวจริงมันไม่ได้แห้งปานนี้หรอกแต่ว่าเขาเห็ดออกมาเนาะ
อืม
มันก็เลยแห้งฮะ
เขาเขาเขาว่าบ่ต้องใส่ดอกซ้อนกลางลำบาก
อืม มันต้องจามีวะแบบนี้
เนี่ย
อืม
มีคือกันแต่บ่เฮ็ดแห้งอันนี้
แมน
และอันนี้มันทางไกลมันน่าจะแห้ง
อืมพวกเราเรียกแบบแบบนี้แล้วเขาไปเห็นแห้งมัน เนี่ยมันเน่าเลยอ่ะเขาฝากร้านนะ
อืม เพื่ออยู่บ้านเราทำเฮ็ดแบบพอแห้งๆแล้วก็ไปย่างแล้วก็มาปิ้งนะ
แมน มันกับเรื่องเรือหอม
อืมกบหนาไว้เนาะอะไรเนาะ
อืม
กบหนาแซ่บ ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงเอาแล้วมันแบบมันเนื้อบ่แซ่บเลย
นาน
พอจับกบให้กบหนานะป้าให้กินบ่แซ่บ
กบอยู่ไทยตัวซ้ำเพีย แบบ
กบเลี้ยง
กบอยู่ลาวกบอย่างเขามีแต่ส่วนมากเขาสิมากินกบนาหลายกว่าแม้ก็ราคามันก็สิแพงอีเด้อืม
แพงแพงแพงกว่าแต่ว่าคนไทยเขาบ่ค่อยกินเนาะเบิ่งไปตามให้ตามนาหลายหลายว่าตรงๆแต่ว่า
แม่น เขาบ่ค่อยมีเวลามาจับมันเขาเฮ็ดงานอิหยังประมาณ
แต่งงว่าบ่มีตักแตน
เออเนาะ
ทั้งๆที่แบบบ้านเราหรือว่ามันเป็นเพราะเขตแต่ละที่บ่
คือ
บ้านทางเต่งค่ะตักแตนหลายหลายแบบมัน
มันบ่แม่นเขตอันนี้
มันมีพื้นที่คือกัน
มันมันบ่แม่นเขตบ้านนอกมั้งจังซี้นะ
บ่
มันบ่แม่นเขตชนบทมั้ง
อืม
มันเป็นเขตในเมืองนะ
บ้านเต็งตักแตนหลายหลาย
คือแกงหน่อไม้ส้มนี่แซ่บเลยเนาะ
อืม
สำหรับอยู่บ้านนี่แบบคือธรรมดาเมนูธรรมดาแฮง มันมาอยู่ไทยเนี่ย
อยู่บ้านนี่คือแบบว่าบ่มีแนวสิกินแล้ว
สุดยอด อืมอืม
อีหลี
อยู่บ้านนี่เมนูธรรมดามาก แต่มาเลยหนึ่ง แกงหน่อไม้คือแบบบ่มีหยังสิกินแล้วจึงเฮ็ดแกงหน่อไม้กินแม่นบ่
ฮะ
บ่มีหยังสิกินจึงเฮ็ดแกงหน่อไม้กินอยู่บ้านเฮาค่ะ
เออแมน
แต่ไม่นี่คือแกงหน่อไม้คืออาหารดีมากเออ
เลิศสุดแล้ว อาหารอาหารอาหารนี้คือเลิศสุดแล้วทุกคนมาอยู่นี่น่ะตอนอยู่บ้านท่านโอ้ย
แม่น คันถ้าไปอยู่ คันถ้าไปอยู่อเมริกาคือตำบักหุ่งคือสิแซ่บแฮง
สุดๆได้กินนอไม่ส้มในแห้งโคตรแบบได้ขึ้นสวรรค์พุ่นแหละ
แม่น เพราะว่ามันบ่มีเด้
ไปเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า คลิปว่ากบ อยู่บ้านใหญ่นะเขา